สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์ บุญทวีนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาสร้างปรินเตอร์นะครับ ให้เริ่มต้นเขาเข้าไปที่เอ่อ เข้าไปที่ new ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก part นะครับ ก็ จะเลือก right plane นะครับแล้วผมจะสร้างตั้งแต่ด้านข้างลงไปนะครับ ก็ให้เลือกคำสั่ง line นะฮะ โดยเราจะเริ่มที่จุด origin นะครับ ก็ร่างแบบ ร่างแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ไม่ต้องสวยก็ได้ ต่อมาครับให้เรามากำหนด relation กำหนด relation โดยเส้นนี้นะครับจะต้องอยู่ในแนว horizontal นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับก็อยู่ horizontal อันนี้ vertical เรียบร้อยส่วนอันนี้ยังไม่เป็น ก็กำหนด ต่อมาก็กำหนด relation อื่นๆบ้าง อย่างเช่นอันนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ ก็จะเป็น equal นะครับ ขนาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าลืมไปอย่างนะครับ ลืมลืมกำหนด center line ฮะ เพราะว่าเพื่อจะให้สองเส้นนี้ครับอยู่ตรงกลางซึ่งกันและกัน เราจะ รู้ได้ยังไงครับว่ามันอยู่ตรงกลาง เราก็ต้องกำหนด ให้ center line อยู่ในแนว horizontal เอ่ออยู่ในแนว vertical นะครับ กำหนดคลิกแล้วก็ vertical แค่นี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ต่อมาสองเส้นนี้นะครับ จะเป็น เป็นอะไรฮะ จะเป็น สี่ข้อนะครับ นี้ก็ด้วย นี้ก็ด้วย เส้นนี้ ต่อมาเมื่อเรากำหนด relation เรียบร้อยแล้ว เราก็มากำหนด smart dimension อันนี้ก็ก็จะกำหนดอยู่ที่ สองร้อยมิลลิเมตร ตรงนี้ก่อน นี้จะเป็น เจ็ดสิบ ครับ เมื่อเป็น fully defined แล้วนะครับ เราก็มากำหนด extrude นะครับกำหนด extrude กำหนด ความลึกนะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ถูกต้อง โอเค อ่า ผมลืม ผมลืมเอ่อ sketch fillet นะครับ แต่ ถ้าเกิดผม undo เนี่ย ผมจะ ผมจะต้องเสียการ extrude ไปใช่ไหมเราก็สามารถแก้ไขโดยการใช้ edit sketch โดยที่ extrude เราก็ยังอยู่นะครับ อ่าก็ใช้คำสั่ง ห้า ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทุกมุม ที่ทุกมุมนะครับ นี้ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคเมื่อได้ทุกมุมแล้วก็กำหนด เลือกคำสั่งถูกต้องครับ เราจะได้สเกลตามที่เราต้องการนะครับ ก็กดถูกต้องอีกที <coughs> แล้วก็ออกจากสเกล โอเคเรียบร้อย ส่วนต่อมาจะเป็น process ของการตัดบ้างนะครับ process ของการตัดนะครับ ก็เลือกพื้นที่ผิว นี่ ก็จะเลือกลาย ก็ครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการจะตัด ก็กำหนดขนาด โดยใช้คำสั่ง Smart Dimension ตรงนี้สิบนะครับ นี้กับตรงนี้ครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค fully defined ก็หมายความว่าเราสามารถตัดได้แล้ว ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ ก็เลือกพื้นที่ที่ต้องการตัด ความลึกอยู่ที่ห้ามิลลิเมตร ต่อ เรียบร้อยฮะ ตัดเรียบร้อย ต่อมาครับผมจะลบคม กดลบคมโดยใช้คำสั่ง fillet ตรงนี้นะครับ คำสั่ง fillet เราเลือกพื้นที่ที่เราจะตัด เลือกเส้นที่เราจะลบมัน โอเค พื้นที่ตรงนี้เรา fillet พื้นที่ตรงนี้เรา fillet แล้วมันก็เลย fillet ไม่ได้ กดออก ต่อมาครับก็จะเป็นการตัดในส่วนของ output printer ครับ output printer ก็ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยครับก็กำหนดขนาด Smart Dimension อยู่ที่ <coughs> สิบ ตอนนี้ก็สามสิบตรงนี้สิบตรงนี้ก็จะสิบโอเคเอ่อตรงนี้ห้าตรงนี้สิบห้าโอเคแล้วก็กดถูกต้องนะครับแล้วก็ extrude cut ความลึกความลึกจะอยู่ที่ร้อยสิบโอเคเรียบร้อย นี่ก็คือเครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้นอเนกประสงค์นะครับก็ใช้ครบทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็น relation การกำหนดขนาดแล้วก็การลบมุมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการเสนอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ